อุ้ยร้อน น้ำเข้าได้ยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กแอลคนอายุหกสิบมาได้แอลฟังตายแล้วก็งาน diy ทั่วไปนะครับ ตอนนี้ลุงแหวงกำลังจะเดินทางไปที่ คลับเฮาส์พัทยานะครับ เมื่อสองอาทิตย์ก่อน ลุงแหวงได้ทำเรื่องเคลม มอเตอร์สตาร์ทไว้เนื่องจาก น้ำเข้าเนาะ ก็สองอาทิตย์พอดี ตอนนี้เขาทางคลับเฮาส์ก็ได้เรียกให้มา เปลี่ยนเคลมเอา มอเตอร์สตาร์ท อันใหม่แล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตรงคลับเฮาส์พัทยา ใต้ปากซอยเขาตะโลแล้วครับ เสร็จแล้วก็จะเลย ถือโอกาส ตรวจเช็คระยะไปในตัวเลยครับระยะหมื่นสองกิโล ดูว่าค่าใช้จ่าย ในการเช็คระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล จะเสียเท่าไหร่นะครับ ดูเหมือนว่าจะเสียค่าแรงด้วยนะครับในระยะประกัน สำหรับคลับเฮาส์พัทยาไม่ทราบว่าที่อื่น เสีย ค่าแรงด้วยหรือเปล่าคลับเฮาส์ที่อื่น แต่ในระยะที่ใบที่เขาเขียน ในคลับเฮาส์ที่เขาเขียนมาให้เขาให้เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยน อะไรเขาให้ flushing เออนี่แหละล้างล้างเครื่องยนต์ด้วยแต่ลุงแหวงไม่ทำ ลุงแหวง จะเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องกับ กรองน้ำมันเครื่อง ก็พอครับ สวัสดีครับ มาเปลี่ยนในมอเตอร์ มอเตอร์สตาร์ทอะที่เคลมไว้อะ ที่เคลมไว้อะที่ทำเคลมไว้อะ เดี๋ยวผมจะอันนี้ด้วยไงให้เช็คระยะด้วย ช่างกำลัง ถอดเอา มอเตอร์สตาร์ทออกมาเปลี่ยนครับ อุ้ยร้อน น้ำเข้าได้ยังไง ผิดพลาดจากการผลิต มอเตอร์รุ่นนี้มันใช้แปรงถ่านไหม
ใช้ทุกตัวครับ
ใช้เหรอ
ใช่ครับ ถ้าที่มันไม่ติดที่พี่เข้ามาก็แปรงถ่านมันก็สกปรกด้วย
อ๋อ แสดงว่าถ้า ถ้านานๆไปแปรงถ่านก็มีมีสิทธิ์หมดเหมือนกันใช่ไหม
มันอยู่แล้วครับ มันเป็นทุกตัวไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์จะมีแปรงถ่านทั้งหมด
อืม แต่พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันรุ่นใหม่ๆมันไม่ต้องใช้แล้วนะ อย่างอย่างบล็อก บล็อกบล็อกไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันต้องมันไม่ต้องใช้แล้ว
อ่าแล้วถ้า มันเสียซ่อมไงครับ
ก็ แล้วแต่ช่างเขาแหละมันบล็อกไฟฟ้าบล็อก ไร้สายเดี๋ยวนี้ ที่ว่าใช้ ใช้ถ่านนะนะใช้แบตเตอรี่อะนะ
อ๋อ
อืมไม่ไม่ต้องใช้แปรงถ่านแล้วอะ
ต้องดูว่ามอเตอร์เขาขนาดเท่าไหร่ถ้าเป็นไซส์เล็กมันก็ยังไม่ต้องใช้แปรงถ่านแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่มันต้องใช้ครับ
เหรอ
อืม
ก็พวกพวกไอ้ บล็อกไฟฟ้าบล็อกกระแทกที่เราใช้กับมอเตอร์ไซค์ใช้กับพวกเนี้ยอย่างของโอซุกะของ ของ มากิต้าของอะไรนะของบอสอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมีแปรงถ่านแล้วไง เดี๋ยวไอ้พวกลูกหมูอะ ที่ใช้ ใช้แบตเตอรี่อะนะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าบ้านนะ
ก็มันก็ใช้แค่ขั้วแบตต่อเข้าไปเลย
อืม มันไม่มันมันไม่ต้องมีแปรงถ่านแล้ว
แต่ถามว่า กำลังมอเตอร์อ่ะมันเป็นกำลังมอเตอร์ที่ทดรอบลงมันไม่เหมือนมอเตอร์สมัยก่อนเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันยังต้องใช้ถามว่าเวลาเสีย
อืม
มันก็แยกชุดซ่อมได้ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะที่เป็นขาแตะเหมือนมอเตอร์รถเล็กอ่ะมอเตอร์พวกรถทามิยาอะไรมันจะเป็นขาแตะเข้าไป
อืมอืมอืม
แค่แตะเข้าไปอย่างเงี้ย เออ หลักการมอเตอร์รุ่นใหม่ๆก็ใช้อย่างนั้นเลยครับ
ครับ แต่อันนี้แสดงว่ามัน มันอยู่ข้างในเพราะมันต้องกันน้ำอ่ะเนาะ เราเลยมองไม่เห็น <laughs> ตัวแปลงถ่าน
อ๋อก็ที่ผมแกะมาวันนั้นไง
อ่า
แกะมาซ่อม ดูแล้วขดลวดไม่ได้ไหมก็
อืม
ที่บอกนะก็คือมอเตอร์ธรรมดานี่แหละ
ครับ ถ้าน้ำไม่เข้าก็ไม่เป็นปัญหาเนาะ น้ำดำเข้า
อืม ไอ้ยาเนี่ยปวดใจจริง เรียนมานี่หน่อยลูก ที่วัด
ก็เรียบร้อยไปแล้วครับทุกคน ลุงแหวงได้เอารถเอาเจ้า ซี ที ไป เคลม เปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทเป็นที่เรียบร้อย ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ ถือโอกาส เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน เครื่องเปลี่ยน กรองอากาศเช็คระยะ ไปด้วย service ไปด้วย ก็ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ แปดร้อย สามสิบสาม สามสิบสี่บาทครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคราวต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ